สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำสินค้าที่ทาง PTSC เป็นผู้นำเข้ามาจัดจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ สินค้าตัวนี้มีชื่อว่า Automator Automator คืออะไร คือเป็นบริษัทที่ถือกำเนิดตั้งแต่ปี 1940 และนับตั้งแต่นั้นมา ทาง Automator เนี่ยก็มุ่งมั่นและเชี่ยวชาญในระบบการทำเครื่องหมายแบบกดหรือแบบกระแทกหรือแบบการตอกให้เกิดรอยบนชิ้นงานนะครับ โดยมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองเคอร์ซิโกประเทศอิตาลี โดยปกติแล้วการทำเครื่องหมายจะมีประโยชน์มาก สำหรับสินค้า ของลูกค้าในแต่ละชนิด โดยกฎหมายที่สำคัญผมจะยกตัวอย่างมา 3 ข้อนะครับผม อย่างเช่น การทำเครื่องหมายอุตสาหกรรมเป็นสิ่งจำเป็นในการนำผลิตภัณฑ์ของคุณออกสู่ตลาด ต่างๆ ซึ่งในแต่ละประเทศเนี่ยจะมีกฎหมายกำหนด เพื่อให้ระบุแหล่งที่มาของผลิตภัณฑ์ได้ 2. การทำเครื่องหมายจะเป็นประโยชน์ทั้งหมดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของคุณที่ต้องพิมพ์บนชิ้นส่วนหรือสินค้าของคุณนะครับ เพื่อให้ผู้บริโภคตระหนักถึงทรัพย์สินและข้อจำกัดในการใช้งาน ส่วนข้อสำคัญอันดับสุดท้ายเนี่ยผมว่าเป็นความรับผิดชอบต่อผลิตภัณฑ์ การทำเครื่องหมายผลิตภัณฑ์ของคุณสามารถปกป้องคุณจากการ ดำเนิน ทางกฎหมายในกรณีที่ชิ้นส่วนมีข้อบกพร่อง หรือไม่ใช่ชิ้นส่วนดั้งเดิมที่ผลิตมาจาก ผู้ผลิตโดยตรงครับผม การทำเครื่องหมายเนี่ย ในอุตสาหกรรมทั่วไปเนี่ยเราทำอะไรได้บ้าง ก็คือ สินค้าเกือบทุกอย่างครับ ที่เราสามารถทำเครื่องหมายบนตัวชิ้นงานได้เพื่อการระบุ ในสิ่งที่ผู้ผลิตต้องการสื่อให้ผู้ใช้สินค้าเนี่ยรับรู้ อย่างเช่นพวกอิเล็กทรอนิกส์พวกสินค้าพวกอาหารพวกรถยนต์หรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่อยู่ในอุตสาหกรรม ที่เรามีการดำเนินการอยู่ในประเทศไทยเกือบทั้งหมด ยกตัวอย่างนะครับ ลูกค้าในไทยที่มีการใช้งานของสินค้าตัวนี้ คือ Product Automator ในประเทศไทยนะครับ หลักๆของเราจะมี BMW Ducati พวก IKEA IBM หรือว่าสินค้าต่างๆที่เราสามารถเห็นอยู่ในสไลด์ที่โชว์นะครับผม การทำเครื่องหมายเนี่ยมีหลากหลายมาก ไม่ใช่มีการ กดหรือการกระแทกอย่างเดียวนะครับผม หลักๆการทำเครื่องหมายคือการทำอะไรก็ได้บนชิ้นงานหรือผลิตภัณฑ์ ให้เกิดสัญลักษณ์ หรือว่าเกิด ความสวยงาม ผมยกตัวอย่างเช่นก็คืออย่างเช่น Dot Peen คือการกระแทก เลเซอร์คือการใช้ความร้อนของแสงเลเซอร์ในการขีดเขียนบนชิ้นงาน การ Impact ก็คือการสแตมป์คือการกดกระแทก หรือการ scribe นี่มันเหมือนกับการเขียนหนังสือ เขียนโดยใช้ปากกา แต่ว่ามันจะเป็นการใช้ในลักษณะของเครื่องในการเขียนบนชิ้นงานบนวัสดุที่เป็น พวกโลหะหรืออโลหะต่างๆครับ แล้วก็การ roll การ roll คืออะไร การ roll คือการทำเครื่องหมายบนแผ่นม้วนที่มีกำลังมีการขยับหรือว่ามีการหมุนอยู่ ส่วนการ hot foil นั่นก็คืออะไร มันจะเป็นการใช้ความร้อน แล้วก็เผาในส่วนของหรือว่า burn ให้เกิดอุณหภูมิสูงขึ้นบนหัวสแตมป์แล้วทำการกดลงบนชิ้นงานเพื่อให้เกิดรอยหรือเครื่องหมายนะครับ ส่วนเป็น chemical electrode นั่นคือจะเป็นลักษณะการใช้ไฟฟ้าในการกัดชิ้นงาน ให้เกิดเครื่องหมายหรือรอยหรือสัญลักษณ์อะไรต่างๆ เข้าไปนะครับผม ในส่วนของ Product ที่ผมจะนำเสนอวันนี้เป็นตัวหนึ่งในส่วนของ Automator เราจะเรียกเขาว่า Dot Peen Dot Peen Marking Machine Dot Peen คืออะไร Dot ก็คือการกดเป็นรูให้มันเป็นจุด Pin ก็คือเป็นหัวกระแทก มันก็คือเครื่องที่ใช้สำหรับการกดกระแทกบนชิ้นงานให้เกิดเครื่องหมาย เครื่องหมายเนี่ยสามารถทำได้หลายอย่างนะครับ เช่น 1 ตัวหนังสือ ตัวอักษร พวก QR code Data Matrix ซึ่ง Dot Peen สามารถทำได้ทั้งหมดนะครับ ในส่วนของ Dot Peen เนี่ย ในการเลือกใช้งานเนี่ยเราจะเลือกที่ ขนาด พื้นที่ marking ทั้งหมดที่ลูกค้าต้องการ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าลูกค้า มีการ marking พื้นที่น้อยๆเนี่ยเราจะใช้เครื่องที่มีขนาดเล็ก แต่ถ้าลูกค้าต้องการ marking ที่มีพื้นที่การ marking หรือการทำเครื่องหมายที่ใหญ่ๆ อย่างเช่นกระดาษ A4 ไปเลยเนี่ยเราจะใช้เครื่องที่มันมีขนาดใหญ่ ซึ่งเครื่องขนาดเล็กที่สุดเนี่ยที่เรามีนะครับ เราจะมีไซส์อยู่ที่ 25คูณ60 นั่นหมายถึงว่าภายในพื้นที่กว้าง 25 เซนติเมตรคูณ 60 เซนติเมตรเนี่ยเราสามารถทำการ marking ได้ทั้งหมดในพื้นที่นั้น ส่วนตัวที่ใหญ่ที่สุดที่เรามีนะครับ เราเรียก รุ่นนี้ว่าเป็นรุ่นที่ใหญ่ที่สุดละ มันจะมีความ กว้างยาวในการ marking อยู่ที่ 300มิลลิเมตรคูณ 400มิลลิเมตร ซึ่งตัวเนี้ยมีผลในการเลือกใช้เครื่องของลูกค้า เนื่องจากว่าเครื่องที่มีขนาดใหญ่ขึ้นน่ะราคามันก็จะสูงขึ้น ถ้าลูกค้าต้องการเครื่องที่มีขนาด เล็ก เราก็สามารถนำเสนอตัวที่มันมีขนาดเล็กให้ลูกค้าได้ แต่ถ้าลูกค้าต้องการพื้นที่ในการ marking โตๆเนี่ยเราก็มีไซส์ที่รองรับการทำงานของลูกค้านะครับผม ในส่วนหัวการ marking เนี่ย การ marking มันก็เหมือนกับ การทำเครื่องหมายโดยการขีดเขียนใช่ไหมครับ การขีดเขียนมันเหมือนกับปากกา เรามีปากกาที่มีอย่างเช่นเราปากกาเขียนสมุดธรรมดา หรือว่าเป็น ปากกาเมจิกใหญ่ๆเนี่ย ตัวหนังสือจะไม่เหมือนกัน เหมือนกันครับในการ marking เราสามารถเลือกใช้หัวที่เหมาะสม สมและ ที่ลูกค้าต้องการ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าลูกค้าต้องการ marking โดยการแบบเห็นแบบตัวหนังสือเล็กๆ ถ้าเราใช้หัวใหญ่ๆในการทำเครื่องหมายเนี่ย มันจะมีผลในหนึ่งก็คือไม่สวยงามสองก็คือความคมชัดจะไม่สวย แต่ถ้าเราใช้หัวเล็กในการตอกเนี่ย ความคมชัดก็จะดีขึ้น แต่ว่าถามว่ามันจะไม่ลึกเท่ากับหัวโต อันเนี้ยอยู่ที่ว่าลูกค้าต้องการลักษณะงาน marking แบบไหน ซึ่งเราสามารถแนะนำและนำเสนอให้ลูกค้าได้ครับผม ผมจะเปิดยกตัวอย่างนะครับการ marking ในที่เรียกว่า dot pin คืออะไรมันคือการกระแทกครับโดยใช้หัว pin กระแทกบนชิ้นงาน ชิ้นงานที่เป็นวัสดุคืออาจจะเป็นพวก โลหะอย่างเช่นพวกสแตนเลสทองแดงซึ่งเราสามารถทำได้หมดครับ ยกตัวอย่างนะฮะนี่คือลักษณะการ marking คือการตอกบนชิ้นงาน นะครับ เครื่องพวกนี้เราสามารถต่อเข้ากับพวก PLC คือเครื่องเป็น automation ได้ ลูกค้าสามารถ ความเราอยู่ที่ว่าความต้องการของลูกค้าเนี่ยลูกค้าต้องการ ตอกแบบเป็นระบบ system ก็คือเป็น auto หรือว่าเป็น semi หรือว่าเป็น manual อันนี้เราสามารถแนะนำลูกค้าให้เลือกใช้เครื่องหรือว่าระบบที่เรามีได้ครับผม ในส่วนของตัว control ของการ marking เนี่ยทางเราจะใช้ตัว AC 500 ตัวนี้จะต้องใช้ร่วมกับหัว marking นะครับผม ตัวนี้มีอะไร มันก็คือตัว PC ตัวหนึ่ง ไว้สำหรับอะไรเขียนโปรแกรม เขียนอะไรก็ได้ที่เราต้องการ marking บนชิ้นงาน เพื่อส่งไปยังหัว marking ตัวนี้ทางเราก็มีจัดจำหน่าย ซึ่งทางเราเนี่ย PTSC เรามีตัว demo เป็นรุ่น ADP 5090 เพื่อให้ลูกค้าทดลองใช้นะครับผม ก็ ขอจบ present ตัว Dot Peen Marking แต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ